สำหรับสายชูตเตอร์นะครับมีสเต็ปการเล่นหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงวันนี้ผมจะมาสอนครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ของสายชูตเตอร์ครับว่าทำยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับจะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกไปนะครับวันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่สนามบาสของผมเองนะครับวันนี้มาอยู่ที่สนามบาสที่ลำพูนครับของพี่อั๋นครับสวัสดีครับพี่อั๋น
สวัสดีครับคุณเบน
พี่อั๋นก็ยังมีคำถามเหมือนเดิมครับพี่ว่าเฮ้ยถ้าพี่สายชูตเตอร์ทำยังไงดีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เพราะว่าปกติพี่หมายถึงว่าพี่จะออกมายิงบางทีคนป้องกันก็เฮ้ยตามออกมา
อยาก ใช่ครับ
ป้องกันได้ แล้วแล้วยังไงครับมันก็อาจจะทำให้เล่นยากหรือไงครับ
ทำให้เล่นยากครับบางทีเพื่อนก็ไม่ส่งมาบ้าง
อ่าเพื่อนไปส่งมาก็เพราะว่าบางทีเราอาจจะทำจังหวะได้ไม่ดีพอนะครับ ไปดูสเต็ปแรกครับพี่ว่าทำยังไงนะครับผมสอนให้ฟังนี่สมมุติว่ามีคนป้องกันอันนี้จะอยู่มุมไหนของสนามก็ได้นะครับสเต็ปแรกเนี่ยคือการที่เราต้อง fake เพื่อเอาบอลให้ได้ครับพี่ คือสมมุติว่าพี่อ่านวิ่งออกมาตรงๆเนี่ย นะพี่อ่านวิ่งออกไปรับบอลตรงๆคนก็ป้องกันป้องกันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็พี่ก็รับบอลลำบากหรือว่ารับบอลได้พี่ก็เจอคนป้องกันเขาป้องกันชิดอยู่ดีพอชิดเสร็จเราเป็นสายชูตเตอร์เนี่ยก็จะยิงลำบาก สเต็ปแรกครับพี่ต้องอย่างนี้ครับ สมมุติคนป้องกันอยู่ตรงนี้ครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้วิ่งตรงๆก่อนพี่ คือเราถ้าเราวิ่งออกมาเลยอย่างเงี้ยคนป้องกันก็ออกมาตามเรา ที่ว่าใช่ไหมครับเราวิ่งตรงๆเลยครับ วิ่งกันไป ปึ๊บแล้วเราก็ค่อยออกมารับบอลตรงนี้ แล้วก็ค่อยยิงได้ เห็นไหมครับอย่างนี้สเต็ปแรกอ่ะลองดูครับพี่อัน บอลบอลมาเลยครับเดี๋ยวผมส่งให้ นะครับ อ่าใช่ อ่าสำหรับของพี่อันเนี่ยจะเป็นมือซ้ายนะครับสำหรับมือซ้ายคือหมายถึงว่าเวลาอะไรเมื่อกี้ของผมมือขวาเนี่ยผมมาอย่างนี้ แล้วผมก็ชิดขามาขาขวานำอยู่ข้างหน้านะครับในการชูตแต่ของพี่อันมือซ้ายเนี่ยก็จะชิดขาเข้ามาเป็นมือซ้ายยิงอยู่ข้างหน้าขาจะชิดเข้ามาไม่เหมือนกันนะครับน้องๆที่ถนัดมือซ้ายก็ลองไปปรับดูเหมือนกันจะเหมือนของพี่อันนี่เลยนะครับสเต็ปแรกเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ มันก็อาจจะ ไม่ถึงกับสมบูรณ์เป๊ะผมให้เทคนิคนิดหนึ่งคือหมายถึงว่า โยกซ้ายตรงนี้ ขวา ซ้ายขวา รับพอรับอย่างนี้เนี่ยทำไมผมอยากให้รับอย่างนี้เพราะว่าเป็นการหันเข้าหาห่วงเพื่อพร้อมจะเล่น สเต็ปแรกถ้าเราสามารถดึงจังหวะคนป้องกันมาได้เยอะแล้วเนี่ยเราชิดยิงเลยนี่คือสเต็ปที่หนึ่งครับขออีกทีพี่อัน อ่ะ อ่าใช่ครับพี่เยี่ยมมากโอเคโอ้โหเห็นไหม แม่สมเป็นสนามบ้านจริงครับ <laughs> โอเคดีครับพี่ step สองเกิดคนป้องกันเขาป้องกันเราได้เมื่อกี้เรามาปุ๊บโยกแล้วซ้ายขวาซ้ายปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ พอเราชิดมาคนป้องกันมาป้องกันเราทัน เราจะต้อง step ต่อไปครับ step สองคือ ข้อหนึ่งที่ หยุดยิงครับพี่ อย่างนี้ อ่ะพี่อ่านลองดูครับของพี่อ่านก็เป็นมือซ้ายไม่เป็นไรเคาะเลยลองดู ฮึบเดี๋ยวบอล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 มาโทษทีครับพี่ <laughs> อ่าเอาใหม่อ่ะมาบอลมาครับพี่ เราเรียวๆกันอยู่แล้ว ใช่อ่า อ่ะไอ้ลงไม่ลงต้องไปฝึกกันดูเอาใหม่อีกทีครับพี่เอ้า ฮึบ ใช่ครับ เฮ้ยดีมากครับพี่ step แรกคือการที่เคาะยิงเลย นะครับคนป้องกันมาปุ๊บหลอกเราเคาะ ยิงเลยนะครับ step ต่อไปนะครับนี่คือ step ที่สองนะพี่ step ต่อไป step ที่สามโยก นี่ step ที่หนึ่งไม่ยิง step สองเคาะไปเหมือนจะยิงยกมือขึ้นมาครับพี่แต่ไม่ยิงกลับมาตรงนี้ ยิงฝั่งนี้ครับพี่ เห็นไหมครับ อ่ะบอลครับ จะเอามาเอาเอาใหม่ครับพี่โอ้ไม่ไม่ถูกครับพี่อย่าเพิ่งรีบมันต้องไป step หนึ่ง step สอง step สามให้ถูกก่อนครับ มันต้องเป็น step แรกก่อนพี่ ฮึบ อ่าไม่ถูกครับพี่เนี่ยหลายๆคนจะเป็นอย่างนี้ครับพอเราข้ามไป step สามเนี่ยพอพี่นึกไป step สามเนี่ยพี่จะทำ step แรกกับ step สองไม่โดนครับพี่เหนื่อยแล้วครับพี่ <laughs> โอเคซ้ายขวาซ้ายอย่าลืมครับ step หนึ่งอันดับแรกพี่ไม่เล็งเลย step แรกพี่ต้องเล็งเพราะว่าถ้าเรายิงได้เรายิงเลยครับพี่การที่มี step ถัดไปไม่ใช่ว่า เพราะว่าถ้าสวยเล่นเท่ๆนะครับพี่ ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับมันเป็น step ต่อไปเพราะมันมีคนป้องกันครับ มีคนป้องกันครับพี่เราเลยต้อง step ถัดไปคือยิงถ้าเรายิงได้ step สองต้องยิงพี่ แต่ยิงไม่ได้เพราะคนป้องกันตามมา เรายกมือหลอก เหมือนจะจับบอลแต่เราไม่จับเราตบกลับมาค่อยมาฝั่งนี้เห็นไหมครับพี่ นี่คือ step สามอ่ะลองอีกทีพี่หนึ่งสองสาม อ่ะไม่ยิงเห็นไหมพี่อ่าเห็นไหมพี่ เนี่ย step แรกเห็นไหมพี่ไม่ชิดขาเพื่อจะยิง step แรกพี่ต้องชิดขาเพื่อจะยิงแล้วปุ๊บฮึบ ฮึบแล้วค่อยมาอย่างนี้พี่อ่ะอีกทีหนึ่ง ขออีกที อ่าโอเค ลองไปฝึกกันดูนี่คือหนึ่ง สอง สามพี่อ่านต้องไปฝึกเพิ่มเพราะว่ามันจะทำให้เราคล่องขึ้น ถ้าพี่ไม่ทำ step หนึ่ง step สองให้เหมือนพี่จะไปถึง step สามมันก็เหมือนเราเลี้ยงมั่วอยู่นั่นใช่ไหมครับมันต้องเหมือนหลอกเพื่อจะยิงพอใส่ step สี่คืออะไรซ้าย ขวาซ้ายนี่ครับมาปุ๊บอย่าลืม step แรกชิดยิงหนึ่ง สอง สามยกอีกทีปุ๊บปุ๊บเข้าไปหาห่วงครับ step สี่ครับพี่ lay up เลย <laughs> อ่ะบอลครับ ฮึบ ดีหนึ่งสองและสามโอ้โหสี่เมื่อกี้มีอะไรครับไม่รู้หลายคนเห็นไหมพี่ไม่ใช้มือขวาแล้วครับพี่เข้าใจครับพี่ถนัดซ้าย พอพี่ไปซ้ายพี่ใช้ซ้ายถูกแล้วพี่มาขวาพี่ต้องมาโยกฝั่งขวาครับพี่ แล้วพี่ค่อยตบซ้ายอีกทีเข้าไปนี่เอาใหม่อีกทีพี่ ต้องใช้มือขวาในการเลี้ยงด้วยครับ เพราะคนป้องกันเขาอยู่ข้างหน้าเรา อ่าใช่ครับพี่นั่นละเห็นไหมครับเนี่ยแหละครับ
เหี้ยเลย
step หนึ่งสองสามสี่พี่อันโอเคไหมพี่
ครับ
พอได้ไหมครับ
ได้ครับ
อย่าเพิ่งเหนื่อยพี่
เละไปลง
<laughs> เอาเอาสักรอบแก้ตัวแก้ตัวนะอ่าทีทีทีแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวหน่อย
ได้ได้ได้
ฮึบ อ่าโอเคครับพี่ นี่แหละครับผมจะบอกว่าแน่นอนครับพี่พี่อัน มันไม่ได้ว่า คือเป็นชูตเตอร์เนี่ยเราก็ต้องมีเข้าไปได้ด้วยเพราะว่าถ้าคนป้องกันเขาโอ้โหเรารับบอลจะยิงเขากระโดด มาเรายังจะยิงสวนบางทีมันก็ข้ามเข้าไปวางก็ง่ายใช่ไหมครับเราก็สามารถจริงๆชูตเตอร์เนี่ยสามารถเข้าไปวางบอลได้ง่ายถ้าเรายิงแม่นนะครับคนป้องกันก็จะชิดเห็นไหมครับแล้วผมเพิ่ม step สอง สาม สี่ค่อยเข้าไปวางเข้าไปเพราะเราจะเน้นยิงก่อนสาม step แรกพี่ใช่ไหมครับอย่าลืมฝึกนะครับ step หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมันต้องเหมือนตั้งแต่ step แรกนะครับ โอเคไหมครับโอเคไหมพี่อัน
โอเคครับ เยี่ยมมากเลยครับ
สนุกไหมพี่
สนุกมากครับ
<laughs> สำคัญคือต้องลองไปฝึกครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไปครับผม